Make benefit from games. เจ้าแพ้ใน Minecraft Hardcore การท้าทายครั้งใหม่ของเจ้าคืออันนี้ Welcome and see in MinecraftSkyGrid mit LeePungg สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในเกม MinecraftSkyGrid เรามาต่อกันเลยครับ ก็โอเคครับวันนี้ อ้าว ว่าไงเจ้าฟักทองของเรารู้สึกมันโตเอาโตเอาเลยฮะแหมผมรู้สึกภูมิใจมากเลยที่แบบว่า มีฟักทองอะไรเนาะ อ่ะเราขึ้นไปเยี่ยมเยียนด้านบนกันหน่อยดีกว่า ก็วันนี้นะครับก็หวังว่าเป็น part สุดท้ายแล้วหรือยังไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้คือ ยังไงฮะเป้าหมายของผมคือ ตอนนี้ตามล่าหา ไอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Spawn Enderman นะครับ Spawn Enderman พอเรามี Spawn Enderman นี่คือจะแหลมมากๆ คือเราก็จะไป The End ได้เลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้เราก็ Nether เราก็ bye bye ก่อน เพราะว่าเราก็ไม่สำคัญต่อเราเลยใช่ไหมครับ นะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ที่คุณโอ้โหนี่ไงฮะ ถ้าคลิปนี้คุณผู้ชมดูอยู่ก็อาจจะ วันที่ 25 ได้ดูวันที่ 25 ไม่ก็วันที่ 26 ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ยังไงก็ Merry Christmas นะครับ โอเคฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไปใช้บริการลูกผมหน่อยดีกว่า ลูกอยู่ไหน อยู่นี่ครับ เออ ถอยไป มา ให้พอได้ใช้หน่อย เอ้ย เดี๋ยวก็จบแล้ว แป๊บเดียวเองนะลูกนะ เออ เรามีกระดูก skeleton คือไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเรา spawn เจ้าตัว wolf เจ้า wolfie หมาน้อยน่ารักออกมาเนี่ย มันจะเป็นเช่นไร มันจะแบบว่าติดใจเราตั้งแต่กระดูกอันชิ้นแรกเลยหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน มันก็อยู่แล้วแต่ดวงนะครับ ใช่ครับพ่อ แล้วแต่ดวง ใช่ ก่อนอื่นเลยเราจะไปตามหาที่ spawn Enderman นะครับ ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้เจอรวดเร็วนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะข้ามฉากนี้เพราะว่ามันจะทำให้คุณผู้ชมปวดหัวนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลย คือมันสะดวกมากเลยหลังจากที่ตัวเกมมันอัปเดตเพื่อให้เป็นไอเนี่ยฮะ คือเรารู้เลยว่าอันไหนกล่องนี่คือแบบ โอ้ย Enderman ที่เกิด Enderman ด้วยนะ ไอไข่ Enderman ด้วยนะ คือมันง่ายมากเลยว่าอันไหนกล่องฮะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ เฮ้ย โอ้โห คุณผู้ชมครับ ผมว่าโชคดีแล้วล่ะ อียะ โอ้รู้สึกโชคดีมากเลย ขอบคุณมากเลยนะฮะ ตัวเกมที่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ คริสต์มาส โอ้โห แบบว่า Merry Christmas Santa Santa ขอบคุณซานต้ามากเลยครับ โอ้โห เฮ้ย อะไรอะ ขอบคุณซานต้าจริงๆครับ Skeleton ไอ้อะไร แกต้องบอกมาว่าที่เกิด Enderman อยู่ไหน เรื่องอะไรจะไปบอกเล่า หาเองสิ ถ้าฉันบอกไปแกก็จบเกมเร็ว เออ ก็จริงของแก เฮ้ย อ้าว ฉันถามเพื่อนแกก็ได้ ถ้าโชคชะตาเขาให้เราจบเขาให้แบบว่าจบเร็วๆเขาก็จะบอกให้เราเจอนะฮะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยเจอกอง เฮ้ย อ้าวโชคชะตาให้เราเจอไก่แจ้แล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยล่ะ <laughs> ก่อนอื่นแป๊บหนึ่งนะลูกเอ้ย ในที่สุดเราก็กลับมาที่เดิมครับที่เราเคยตกเคยพลาดพลั้ง แสดงว่าที่สโนโกเลมสโนวี่ได้พูดไปว่าให้โอกาสไก่แจ้ ก็แสดงว่าต้องเป็นอันนี้สินะ ไก่แจ้ ครับ จำฉันได้ไหม คุณคือใคร แสดงว่า memory ของในส่วนของตรงนี้ ยังจำเลยไม่ได้โอเคผมรู้แล้วโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเพื่อให้รู้ว่าที่นี่ มีอะไรนะฮะเราจะขึ้นไปด้านบนเลยอ่ะ ไปครับเราจะขึ้นให้รู้ว่าตรงนี้แหละ ตรงนี้มีไก่แจ้อยู่นะฮะ โชคชะตาเล่นตลกอะไรให้เราเจอไก่แจ้เนี่ยฮะ โชคชะตา Tell me right then up the bottom เป็น แหลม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  ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปเอา ดอกไม้ก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่เอา พืชผักผลผลิตนี่ฮะให้ไก่แจ้มันเกิด ให้ไก่แจ้มันเกิดตรงนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขอไป โชคชะตาทำนายไว้แล้วล่ะครับว่าเราต้องได้เจอไก่แจ้ทำไมสโนโกเลมสโนวี่ มันรู้อนาคตหรือไงฮะ ไม่น่าเชื่อเลยครับ โอเคนอนครับ ตื่นมา พบวันใหม่ เราจะได้ผจญภัยใน Minecraft เราจะได้ผจญภัยกันแต่งเพลงได้ไงเนี่ยโอเคหวัดดี เอ้ยเขอโทษที มันพลังมือไปหน่อย คำเลย ต้องสร้างใหม่ เสียใจ ที่ทำลงไป เราต้องไปถามไก่แจ้เจอไก่แจ้ต้องเจอ Enderman เนี่ยเชื่อผมสิใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมทุกคนใช่ครับใช่ครับใช่ครับตัวสโนวี่ตัวนั้นได้บอกว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินไก่แจ้เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังคือเราต้องให้โอกาสเขานะฮะต้องให้โอกาสไก่แจ้ แต่ก่อนอื่นก็ ขอ จัดการไอ้นี่ก่อน เกิด เกิด นั่นแหละ โอเคครับ ไก่แจ้ครับ ที่เกิด Enderman อยู่ไหนถ้าเจ้าไม่ใช่ Herobrine จริงๆ
ผมยังบอกไม่ได้ครับ
ทำไมไม่บอก
มันยังไม่ถึงเวลาครับ
ต้องบอกไก่แจ้ มันจะจบอยู่แล้วนะไก่แจ้เจ้าต้องบอก ไม่บอกไม่ได้ ถ้าเจ้าบริสุทธิ์จริงเจ้าก็ต้องบอก
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับ
เฮ้ยไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกลไม่ไกลของแกนี่มันยังไงวะไก่แจ้ฮะ
ผมขอโทษครับผมบอกได้แค่นี้จริงๆ
ไม่เป็นไร ดีอยู่เราเจอไข่ Enderman ก็ดีอยู่ ไข่กำเนิด Enderman จะรู้ได้ไงอะว่า มันอยู่ไหนกัน ที่เกิดแม่มดพระเจ้าช่วยไปไปอย่าอยู่เลยนี่แน่ เฮ้ยเจ้า คนเนมครับ ไอ้ที่เกิด Enderman อยู่ไหน ด้านล่างผมนี่แหละครับจริงนะ จริงครับ ลองหาดูครับท่าน เรามีครั้งหนึ่งเราเคยเจอ Enderman มองหน้าถูกไหมครับ เราเคยเจอ Enderman มองหน้า เราเคยเจอ Enderman มองหน้า Enderman เกิดตรงนั้นแล้วมีเสียงตรงนั้นที่ผมบอกว่าเอ้ยเสียงอะไรผมไม่เคยแต่มันตรงนั้นที่เกิดมันที่เกิดตัวไก่แจ้หรือเปล่ามันไม่ใช่ที่เกิดไก่แจ้มัน เก็บก่อน โอ้โห ฮะ แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้เหรอเจ้า creeper มันนี่ออกมาออกมานี่มา มา ออกมาขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้เปล่า ขึ้นไม่ได้นี่นะ creeper เอ้ย creeper มาผิดงานแล้วล่ะ เรามีรองเท้าแล้วครับคุณผู้ชมฮะครบสูตร โอเค ย้อนรอยกันนะครับ เรามีเข็มทิศ ขุดจนหากล่องจนได้ของเริ่มของดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ เฮ้ยที่เกิด Enderman Spawn Enderman ตามหาต่อไป เรามีของต่อกรกับไอ้นี่แล้ว แอปเปิลทอง เฮ้ย I found you I found you Finally we found Enderman Finally we found him ในที่สุดครับ ในที่สุด แท็กหน่อยครับ โอ้ผมใช้เวลาไป20 นาทีกว่าๆตามหาเจ้าตัวนี้ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาถึงแล้ว จะเกิดปะ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็น dungeon อย่างเงี้ยฮะเขาจะเกิดปะ ไม่น่าจะเกิดนะ ดูพิกัด313 326 339 โอ้พระเจ้า323นะฮะ y53 จากน้ำเดี๋ยวนะเรามีอะไรที่พอจะจำได้บ้างว่าตรงไหนอะไรยังไง ก็ห่างจาก การกลับบ้านแบบนี้ ใช่ เป็นการกลับบ้านที่โหดมาก อีกนิดเดียวพีอีกนิดเดียว พีอีกนิดเดียว นิดเดียวพี่ เรียบร้อยพี่ อ้าว โอ้คุณผู้ชม หาแทบตายมันมาอยู่ด้านบน โอ้ หาแทบตายมาอยู่ด้านบนน่ะ มันทรมานปะล่ะ ที่ไก่แจ้มันพูดถูกแล้วอ่ะ มันพูดถูกว่าไม่ไกลไม่ไกลเชื่อมาแล้วเราไม่ไกลไม่ไกลโอ้โห ให้หาแทบตายที่ไหนได้อยู่ตรงนี้ แล้วเอาไงอ่ะเอาไง เอาก็ไม่เอาไงฮะ ก็ในเมื่อมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ จัดการสิครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเลยแล้วกันอะ โดนเขาหลอกอีกแล้วไม่ไกลไม่ไกลจริงๆด้วยนะโอ้โหไก่แจ้พูดถูก รักไก่แจ้ขึ้นมาแต่ไก่แจ้ช่วยบอกตำแหน่งหน่อยได้ไหมให้เราหาแบบโอ้ โดนหักหลังกันเลยทีเดียว คือแบบ กล่องนี่แบบโอ้ เยอะมากอะ กล่องแบบเยอะมาก โอเคฮะแล้วก็เอาหินไปกบๆหน่อย เอาถ่านกับไม้ที่ได้มา ผมเข้าใจความรู้สึกเลยฮะ คือแบบหาแทบตายที่ไหนได้อยู่ตรงเนี้ย โอ้โหเฮ้ยสโนลูกพ่อเย่เย่ เย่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  ในที่สุดครับ ในที่สุด วันนี้ก็มาถึง โอ้ย วันนี้ก็มาถึงเอาเอ้ยมีกล่องอีกป่ะเนี่ย จะมืดแล้วครับ อีกไม่กี่นาทีเราจะได้รู้สักทีว่าที่เราสร้างเนี่ย work หรือไม่ work เราจะรู้กันได้เลยณบัดนี้ โอ้โห work เลยอะ มา มันเก่ง warp เก่ง warp เหรอ โอ้โหมันเก่ง warp ครับ อ้าว มันเก่ง warp ด้านบน เกิดแล้วเกิดแล้ว มัน warp มาแล้ว เก่ง warp เหรอ โอ้โหเฮ้ยโอ๊ย ได้ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม มันเก่ง warp ไหมครับ แล้วทำไงมันไม่ให้มัน warp ไปด้านบน เราก็ต้องทำอะไรบางอย่าง ฮัลโหล you โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันเล่นทีเผลอมันเล่นทีเผลอ มาว่ายน้ำด้วยกันมาชอบไหมน้ำน่ะ วงเวียนในหัวใจอยู่ๆไม่รู้ทำไม คิดถึงเธอทั้งวัน ถ้ายูไม่ชอบยูก็บอกไอมาสิ อ่ะ Ladies and gentlemen, may I present a young boy from the future นะโอ๊ยมันเก่งโอ้โห อ่ะ โง่อีก ทำไมเขาไม่ตายนะอ๋อเรามีดาบเพชรอยู่ ไหนเขาอยู่ไหนแล้ว เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหนนะ สุขอยู่ที่ใดโอ้โหเสียงมันแบบโอ๊ย รู้เลยเดี๋ยวรู้เลยมานี่โอ้ยมึนกับที่เกิด นั่น นั่นไปนู่นเลย นี่เราจะสร้างนี้เลย ดูสิ ดูสิเราจะได้รู้กันเลย ครับเรามาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า แผนการเมื่อกี้ เกิดไหม โอ้ยเสียเวลาเลยเนี่ยเกิดไหม อ้าว มาถือมันๆอย่างนี้เลยนั่นไงครับ มันมาเกิดพร้อมหิ้ว มันมาเกิดพร้อมหิ้วดินอยู่เงี้ยโอ้โห เป็นการเก็บที่ดีมากๆเอาละฮะรอมันเกิดไงครับมันจะเกิดตามช่องบล็อกช่องบล็อกช่องหมากรุกตามที่ผมวางไว้นะฮะ มันไม่วาร์ปไปไหนแล้วครับมันมืด มันมืด8ด้านแล้วครับ เราได้มา 3-4 อันนี้ ครับคุณผู้ชมฮะลองคิดดู สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราขาดอีกกี่อัน อีก8 9 10 11อีก4อันเท่านั้นครับ อีก4อันเท่านั้น เราก็จะได้ สร้างกองทัพสักทีครับ โอ้ยกองทัพนี้นี่สุดยอดมาก อีกแป๊บเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมฮะเราจะได้จบพร้อมกันครับและครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่ลุงพีเล่นจัดการกับ DN แล้วลุงดูซิว่า เราจะจัดการได้หรือไม่ โอ้โห โอเคของเราเยอะมากพอสมควรต้นไม้แล้วก็โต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  อ้าว creeper เจ้าผิดที่แล้วลูกเอ้ย ผิดที่แล้ว ออกไปลูก มันรู้แล้ว มันรู้แล้วตัวเองผิดที่ bye bye โอ้โห โอ้โห มากันเต็มเลย เรียกเพื่อนมากันหมดเลยนะ โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห โอ้โห ชัดเจน
<laughs> เนี่ยนะเหรอผีน่ะ
ใช่ ทำไม
แกคิดว่าแกจะมาหาฉันได้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยหน่อยแน่ เฮ้ยโอ้โหชัดเจนเลย ออกมานี่ออกมานี่ โอ้ยโอ้โอ้โอ้โห เฮ้ยเจ้ามังกร เจ้าไม่ฆ่าไปง่ายๆเลยใช่ไหม แหมหวงจังเลยนะดีเอ็นน่ะ เจ้าไม่ให้ข้าจัดการเจ้าเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ตอบ ยิงไง ยิงเหรอ ไม่ตอบแล้วก็ไปแล้วครับ เราต้องสร้างลูกคุ้มกันหน่อยละเพราะว่าไม่งั้น ไม่ไหวครับไม่ work แน่นอน เราสร้างคุ้มกันคนหนึ่ง โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ยมันรู้ว่าเราจะมาที่นี่ครับคุณผู้ชมมันรู้มันรู้ มันรู้มันรู้เหตุการณ์ มันรู้ว่าข้าต้องมา เฮ้อเจ้าลืมเสว่าข้านอนปุ๊บเจ้าตายเลยนะไม่อย่าทำข้านะ มันใส่ชุดทองไอ้ฮีโร่ไบรท์ ข้าจะปล่อยให้เจ้าไปเจอเจ้านายข้าไม่ได้หรอกนะเจ้าพี่ฮะ โอ้โห เอ้ายิงกันเองสมน้ำหน้าโอ๊ย เจ้าหาเรื่องผิดคนแล้ว เอาละ ฝากดูแลหน่อยนะได้ครับ ฝากจัดการด้วย ได้ครับ ด้านในนี่มันอันตรายมาก จัดการทีละตัวเลยแล้วกัน มันเรียกพวกได้ด้วยเหรอเนี่ย อีกอันเดียวเท่านั้นครับอันเดียวเท่านั้น เฮ้ย อีกอันเดียวเท่านั้น เกิดเร็วเกิดเร็วเกิดเร็ว อ้าว ตัวสุดท้าย อุ้ยไม่ drop ลุ้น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  ลุ้น ลุ้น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  เกิดแล้วเกิดแล้ว ไม่ drop พระเจ้า ลุ้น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  อ้าว ลุ้นลุ้น ได้นะเอ้ย drop แล้วเย้วู้ เอ้ยน่ารักทุกคนเลยนะเนี่ย เย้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  พร้อมทุกคนครับครั้งนี้เราก็ จะไปด้วยกันนะฮะ เจ้าไก่แจ้ก็ถูกอย่างที่มันว่าคือไม่ใกล้ไม่ไกล ครั้งนี้เราได้เรียนรู้อะไรก็ก่อนที่เราจะตัดสินคนอื่นว่าผิดให้รู้ก่อนนะให้ดูก่อนว่าเขาผิดจริงๆหรือเปล่า เราก็เชื่ออะไรยังไงใครอะไรยังไงไม่ได้ตอนนี้ เสียงนิรนามที่โผล่มา เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ลูก
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะ ทุกๆอย่างที่ผ่านมา
ไม่เป็นไรครับพ่อ
เอาไปว่าฝากบอกทุกคนด้วยนะรวบรวมกำลังนะเดี๋ยวพ่อมา
ได้ครับ
พร้อมนะครับคุณผู้ชม 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โดยอำนาจ แห่ง Minecraft และในนามของสตีฟและผู้เล่นLeePungg เขาขอเปิดทาง The End คุณผู้ชมครับ เรามาถึงแล้วครับ จุดจบครับ เรามาถึงแล้ว ไม่น่าเชื่อว่า เราต้องย้ายสิ่งของย้ายอะไรให้หมดเลยโอเคโอเค พวกเจ้าทั้งสองบนทั้งสามบนนี้นะคุ้มครองที่นี่ไป แล้วก็ส่วนข้างก็จะเตรียมพักพวกนะมันอาจจะไม่ใช่จบวันนี้ หรือจบวันไหนๆอ้าวพิกแมน พิกแมนเฮ้ยใครเรียกพิกแมนเฮ้ยขอโทษขอโทษที่กลับมาฉันไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไปเดี๋ยวเพิ่งไป ทำไมต้องทำแบบนี้กันด้วยเนี่ย โอเคไป Das Ende นี่คือจุดจบแล้วใช่ไหม ใช่เลยหนู โอเคกองทัพครั้งคนที่หนึ่ง จัดการ เอ้ย จัดการให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ เอาเลย เล่นมันเลย เอ้ย จัดการเล่นมัน เฮ้ย เฮ้ย ไหนๆก็มาที่นี่แล้ว โอ๊ยพลาด มันโอ้โหมองไม่เห็นเลยอยากครับท่านโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่พังเว้ยเฮ้ย จัดการมัน จัดการมันลูก จัดการมันพ่อไปก่อน เดี๋ยวพ่อไปเอากองทัพเสริมมา ลาก่อนทุกคน ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยปลอดภัย โอเคที่เหลือรอฟักทองโต แล้วก็ ผลิตตรงนี้เลยเยอะๆเลยฮะเยอะๆเลยครับแม่ ก็โอเคฮะก็วันนี้เอาเป็นว่ามันยังไม่ถึงจบไม่จบ part นี้ครับเอาเป็นว่าคือจบ part หน้าแน่นอนฮะยืนยันว่าจบ part หน้าแน่นอนเพราะว่าวันนี้เราเล่นมาไกลเล่นมันนานมากพอสมควรคุณผู้ชมอาจจะดูคลิปประมาณกี่นาทีนี้ผมไม่ทราบแต่ที่รู้ก็คือผมเล่นไป2ชั่วโมงคือที่บอกว่าตัดเหลือนิดเดียวนี่คือผมเล่นเงียบมากนะฮะเล่นเงียบมากๆเพราะว่า จะได้บอกว่าข้ามมาตรงฉากที่สำคัญสำคัญ ยังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันมาตลอดฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมแล้วก็ Merry Christmas ครับ เจอกัน part หน้าครับกับ SkyGrid part สุดท้ายแล้วครับบ๊ายบายครับ